สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองกลางที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของ Manchester United ซึ่งสุดยอดตำนานกองกลางคนนั้นคือไบรอัน ร็อบสัน ไบรอัน ร็อบสันเกิดเมื่อวันที่ 11 มกราคม ปีคริสตศักราช 1957 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 67 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับไบรอัน ร็อบสันมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 176 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอังกฤษ จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของไบรอัน ร็อบสันกันดีกว่านะครับไบรอัน ร็อบสันเขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลางเป็นหลัก ซึ่งเขาเป็นกองกลางที่มีความสามารถสมบูรณ์แบบในการเป็นกองกลาง โดยไบรอัน ร็อบสันเป็นนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นในการเล่นทั้งเกมรับและเกมรุก ซึ่งทางในด้านเกมรับของเขานะครับ เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านความแข็งแกร่งทางร่างกายในการเข้าปะทะหรือดวลแบบ1ต่อ1และมีความสามารถในการอ่านเกม คาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม และสกัดบอลจากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี และเขายังเป็นนักเตะที่มีพละพลังงานในการวิ่งไล่บอลตลอดในการแข่งขัน ส่วนในด้านการเล่นเกมรุกของไบรอัน ร็อบสันนะครับ เขาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการจ่ายบอลหรือวางบอลยาวที่แม่นยำ พร้อมด้วยทักษะการควบคุมพื้นที่ในการยืนตำแหน่ง และหาพื้นที่ว่างที่ชาญฉลาด รวมถึงการเคลื่อนไหวในตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอลได้เป็นอย่างดี ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวและรวดเร็วและว่องไว และยังมีการยิงไกลที่ทรงพลังและแม่นยำสูงอีกด้วย ซึ่งการยิงไกลของไบรอัน ร็อบสันนะครับ แทบจะเป็นการยิงที่รุนแรงและทรงพลังที่สุด เป็นอันดับต้นๆในช่วงยุคของเขาเลย โดยไบรอัน ร็อบสันยังเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูง ซึ่งความเป็นผู้นำของไบรอัน ร็อบสันนะครับแทบจะเป็นอันดับต้นๆคนหนึ่งในวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้ ซึ่งนอกจากตำแหน่งกองกลางตัวกลางแล้วนะครับไบรอัน ร็อบสันยังเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งของตำแหน่งกองกลาง รวมถึงปีกทั้งสองข้าง และกองหลังตัวกลางในบางครั้งในช่วงอาชีพของเขา โดยเขายังเป็นนักเตะที่มีความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่น ซึ่งด้วยความสามารถนี้นะครับไบรอัน ร็อบสันจะเป็นนักเตะที่ฟอร์มสม่ำเสมอในช่วงเป็นนักเตะอาชีพของเขา และด้วยความสามารถของไบรอัน ร็อบสันที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับไบรอัน ร็อบสันเขาได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขาเลย ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Bryan Robson ต่อนะครับ Bryan Robson เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1974 ในช่วงอายุวัย 17 ปี โดย Bryan Robson เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนที่ได้ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้น โดย Bryan Robson นะครับ เขาได้ก้าวเข้ามาอยู่ร่วมในผู้เล่นชุดใหญ่ชุดแรก ในฐานะผู้เล่นดาวรุ่ง ตัวสำรอง ตำแหน่งกองกลางตัวรับ กองหลังตัวกลาง และแบ็คทั้งสองข้าง ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งในฐานะตัวสำรอง และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้พักใหญ่พักหนึ่ง เขาจึงได้เริ่มมีบทบาทเด่นและเป็นผู้เล่นคนสำคัญในช่วงฤดูกาลที่ 5 ของเขากับสโมสร ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถยึดพื้นที่ผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 8 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 245 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานแล้วนะครับ เขาก็ได้มองหาโอกาสในการย้ายสโมสรใหม่ๆ ในระดับสโมสร โดยในช่วงปีค.ศ. 1981 ไบรอัน ร็อบสัน เขาได้ย้ายจากสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของ Bryan Robson กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น โดยหลังจากนั้นไบรอัน ร็อบสัน เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายหลากหลายรายการในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Bryan Robson ลงรับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษ และ FA Community Shield ได้อย่างละ 2 ฤดูกาล และไบรอัน ร็อบสัน เขายังพาสโมสรคว้า FA ครับแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษได้อีก 3 รายการ และ EFL ครับและ ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพอีกอย่างละ 1 รายการ แต่ถึงแม้ไบรอัน ร็อบสันจะดูเหมือนเป็นนักเตะที่น่าจดจำและประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสร Bryan Robson เขาได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังตลอดในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรจนเป็นเหตุทำให้เขาได้มีปัญหาในการลงเล่นอยู่บ่อยครั้งและโดนลดบทบาทในท้ายที่สุดโดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 13 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 461 นัดรวมทุกรายการและเขาได้ทำประตูในฐานะตำแหน่งกองกลางตัวกลางของสโมสรได้ถึง 99 ประตูรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานและพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ Bryan Robson เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยในช่วงปีค.ศ. 1994 Bryan Robson เขาได้ย้ายจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่สโมสรมิดเดิลโบรสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษซึ่ง Bryan Robson ในเวลานั้นนะครับเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมและเป็นนักเตะของสโมสรในเวลาเดียวกันณช่วงนั้นโดยในช่วงฤดูกาลแรกของ Bryan Robson กับมิดเดิลโบรนะครับ Bryan Robson เขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้นซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้ดีในระดับหนึ่งแต่เขาได้มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรโดยหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 3 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้แค่ 27 นัดรวมทุกรายการซึ่งใน 2 ฤดูกาลหลังสุดนะครับเขาได้ลงไปเพียงแค่ 5 นัดรวมทุกรายการใน 2 ฤดูกาลนั้นเนื่องจากอาการบาดเจ็บในช่วงนั้นและเขาได้ผันตัวเข้าสู่บทบาทของผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวซึ่งเจ้าตัวได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงในช่วงปีค.ศ. 1997 โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 22 ฤดูกาลและลงเล่นในทุกสโมสรถึง 737 นัดรวมทุกรายการต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของ Bryan Robson ต่อนะครับ Bryan Robson ในนามทีมชาติเขาลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษโดย Bryan Robson เปิดตัวในทีมชาติอังกฤษในปีค.ศ. 1980 ในช่วงอายุวัย 23 ปี ซึ่ง Bryan Robson ในนามทีมชาตินะครับ Bryan Robson เขาเป็นเหมือนผู้นำแดนกลางของทีมชาติอังกฤษในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาได้อย่างมากมาย แต่เขาไม่สามารถพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ในรายการระดับทีมชาติได้ รวมทั้งเขาได้มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในช่วงที่ลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเขายังลงรับใช้ทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ 10 ของทีมชาติ โดยได้ลงเล่นถึง 90 นัดรวมทุกรายการในนามทีมชาติ ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติอังกฤษได้ถึง 12 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 1991 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Bryan Robson สุดยอดตำนานกองกลางที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของ Manchester United ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ